สถานการณ์โลกในเวลานี้เข้มข้นชวนให้ติดตามนะคะ มีงานเด่นๆ แทบจะทุกสัปดาห์ทุกวันเลยค่ะ หลังจากประชุม G20 เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ก็ต่อกันด้วยการประชุมเศรษฐกิจประจำปีของรัสเซีย หรือว่าเรียกกันง่ายๆว่า World Economic Forum ของรัสเซียที่วลาดิวอสต็อกนะคะ ก็แน่นอนค่ะ จะเป็นอีกตลาดใหญ่อีกตลาดหนึ่งนะคะ ที่จะมุ่งสู่ตะวันออกไกล แล้วก็จะเทดอลลาร์ด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์เพื่อนบ้านเราบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ เพื่อนบ้านเรานะคะ ทั้งกัมพูชาเมียนมานะคะ ทั้งเวียดนามค่ะฟิลิปปินส์แล้วก็ขยับไปนิดนึงก็เกาหลีเหนือค่ะ มีความเคลื่อนไหวที่สำคัญเกิดขึ้นเลยนะคะ มาดูทีมของกลุ่มเพื่อนบ้านเราที่จะไปร่วมงานประชุมเศรษฐกิจประจำปีของรัสเซียที่วลาดิวอสต็อกกันบ้างนะคะ อันแรกก็คือที่เมียนมาค่ะ เมียนมาเองก็จะไปร่วมกับรัสเซียด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการจ่ายค่าพลังงานให้กับรัสเซียเนี่ยนะคะ เป็นหยวนด้วยค่ะ และอันดับต่อไปนะคะ ก็จะมีการจ่ายเป็นจาร์ดแล้วก็รูเบิลด้วยค่ะสำหรับเมียนมานะคะ อันดับ 2 ค่ะ นั่นก็คือทางด้านของเกาหลีเหนือนะคะ คิมจองอึนค่ะ ล้อรถไฟหมุนแล้วนะคะ รถไฟประจำตำแหน่งของเขาค่ะ นั่งข้ามจากเกาหลีเหนือนะคะ ไปสู่รัสเซียค่ะ เพื่อที่จะไปพบปูตินเป็นการส่วนตัวด้วยนะคะ กระชับมิตรค่ะ น้องรักอีกหนึ่งคนนะคะ ก่อนที่จะไปประชุม World Economic Forum ที่วลาดิวอสต็อกพร้อมที่จะดูแลเกาหลีเหนือเต็มที่นะคะ จะดันในทุกๆด้านเลยค่ะ ความช่วยเหลือด้านต่างๆนะคะ ส่วนอีกประเทศหนึ่งที่เป็นเพื่อนบ้านเราแล้วก็จะไปร่วมที่รัสเซียด้วย งานใหญ่ทีเดียวค่ะสำหรับฟิลิปปินส์นะคะ ก็จะมีทั้งการซื้อขายพลังงานจากรัสเซียด้วยรูเบิลนะคะ เทดอลลาร์นะคะสำหรับฟิลิปปินส์แล้วก็จะมีการเปิดฟรีวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวรัสเซียกับฟิลิปปินส์แล้วก็จะมีการเพิ่มเที่ยวบินด้วย แล้วก็จะมีการใช้ระบบการโอนเงินระหว่างประเทศของรัสเซียด้วย งานนี้ฟิลิปปินส์จัดเต็มค่ะ ถึงแม้ว่าฟิลิปปินส์เองจะมีท่าทีที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ กับจีนอาจจะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ากับรัสเซียจัดเต็มค่ะ ส่วนต่อมานะคะ มาดูทางด้านของเวียดนามกันบ้าง ไบเดนเองก็เพิ่งจะมาแวะเวียนที่เวียดนามนะคะ ก็ มีการทำการค้ากันทั้งจีนแล้วก็สหรัฐเลยทีเดียวสำหรับเวียดนามในเวลานี้นะคะ
สำหรับประเด็นของเวียดนามที่ไบเดนเพิ่งไปเยือนนะคะ สื่อกบทามก็มามีบทวิเคราะห์ให้ได้ติดตามกันนะคะ ก็บอกว่าไม่ได้น่าเป็นห่วงแต่อย่างใดค่ะ เพราะว่าเวียดนามรู้ดีนะคะ ตระหนักรู้ดีค่ะว่าจะต้องวางตัวอย่างไรนะคะ เวียดนามสามารถที่จะยืนสามขาได้อย่างสบายๆค่ะ เพราะว่าเขาเองก็ตั้งเป้าที่จะเป็นมหาอำนาจทางด้านเศรษฐกิจอีกประเทศหนึ่งของโลกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็รู้ดีค่ะว่าจะต้องทำแบบไหนนะคะ แล้วก็เรื่องชิปในเวียดนามเนี่ยก็ไม่น่าเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวการเลือกตั้งของสหรัฐก็จะเกิดขึ้น ซึ่งทางด้านของไบเดนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ไปต่อนะคะ แล้วโรงงาน ชิปชื่อดังของไต้หวันนะคะ TSMC ค่ะที่ไปลงทุนที่แอริโซนานะคะก็เป็นตัวอย่างให้ดูแล้วค่ะว่าถึงแม้ว่าสหรัฐจะสามารถเกี้ยวพาราสี บริษัทชิปยักษ์ใหญ่อันดับหนึ่งของโลกจากไต้หวันไปได้แต่ก็ไม่สามารถที่จะสร้างโรงงานได้สำเร็จนะคะก็โดยหลายเหตุและก็หลายปัจจัยนั่นเองล่ะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจีนมองว่าเวียดนามไม่น่าเป็นห่วงค่ะ
ส่วนทางด้านของกัมพูชาค่ะก็เพิ่งได้ผู้นำคนใหม่นะคะสดๆร้อนๆค่ะแน่นอนค่ะงานแรกที่จะไปนะคะก็ต้องไปที่จีนละค่ะก็จะเป็นการเยือนจีนเป็นครั้งแรกของผู้นำคนใหม่ฮุนมาเน็ตแห่งกัมพูชานะคะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของเพื่อนบ้านรอบๆเราเนี่ยนะคะก็จะเป็นไปในทิศทางที่หลากหลายทีเดียวค่ะก็ต้องดูไทยบ้างนะคะว่าเราจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ